สวัสดีครับพบกับผม KeandeeProgame แล้วผมวันนี้ครับเราอยู่กับเกม Roblox กับแบบ All Star แต่ว่าวันนี้ครับเราอยู่ กับช่วงใหม่ของรายการความจริงก็ไม่เรียกว่าช่วงใหม่แล้วก็นี่ก็ EP ที่3แล้วครับผม นั่นก็คือธุรกิจเกมเมอร์ ซึ่งใครที่ยังไม่ดู part 2กับ part แรกครับก็ไปดูกันได้ในช่อง KeandeeProgame เลยนะครับผมก็ช่องนี้แหละ <laughs> part ที่2เนี่ยเราก็สุ่มได้มีฮอกชายตาเหี่ยวแล้วก็อูมาแล้วก็ ซูเปอร์โกคูไปนั่นเองครับซึ่งในเกมนี้มันชื่อว่าโกอะไรเนี่ยโก ช่างมันเถอะ ผมก็เล่นมานิดนึงนะครับ โดยที่ให้ตัวเองแบกตัวเองนั่นเองนะครับตัวเองแบกตัวเองหมายถึงอะไร อยู่ไหนนะ ออกไปแล้ว ให้โซโซคือให้รหัสหลักแบกนั่นเองนะครับ แต่ก็แบกนิดเดียวก็ไม่ได้แบกเยอะอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวละครที่เราต้องการคือขายแล้วนะครับก็คือนี่ครับ สองตัวนี้ ถือว่าดีนะครับ มาสำหรับ1ครั้งนะครับถามว่าได้โกโจดีใจไหมถ้าได้ก็ดีนะครับ ตัวนี้ยังไม่ค่อยต้องการนะครับ โอเคพอแค่นี้นะครับ อันนี้คือเป็น คุณโยโกะนะครับถามว่าโยโกะดียังไงนะ โยโกะเนี่ยมันโจมตีค่อนข้างเร็วครับ แล้วก็ดีด้วย จาก part แรกกับ part ที่2ผมก็ได้สอน คือ part แรกก็สอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับ part ที่2ก็คือ วิธีการหาเงินจาก map นี้นะครับผมแล้วก็ part นี้นะครับเราก็จะมา อันนี้อาจจะพูดเรื่อง เงินออนไลน์เรื่องวิธีการหาเงินน้อยลงนิดนึงนะครับแต่ก็ยังพูดอยู่นั่นเองก็คือ ว่าอย่างแรกครับเราก็ต้องใช้ความอดทนนะครับในการที่เราจะทำ ไอ้แบบการหาเงินพวกนี้ ความอดทนเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นเลยนะครับ ถ้าทำสิ่งพวกนี้แล้วไม่มีความอดทนนี่ก็ถือว่า ก็ทำยากอยู่เหมือนกันนะครับผม มา ลง Infinite Mode ดีกว่า3วันนี้แหละไม่รู้ได้หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเรา เข้าใน Infinite Mode อาจจะเล่นไม่ได้เล่นคนเดียวอาจเล่นกับเพื่อนนะครับกับพวกเพื่อนพวกนี้ โอเคเราตัดภาพไปเลยดีกว่า ที่ไหนได้ไปว่าเล่นคนเดียวทุกคนที่ผมลงมูม่าครบแล้วนะครับ แล้วก็นี่เริ่มวางมือฮอกแล้ว แล้วก็เลียวโกะ ช่วย support นะครับ สุดท้ายก็ต้องมาเล่นคนเดียว เขาไอคนที่เล่นกับผมตอนแรกมี2คน ออกไปตอนประมาณเว็บ10ดีนะผมวางมูม่าลงไว้ก่อน ก็เลยมีเงินพอ นี่แล้วก็ได้ damage ค่อนข้างเยอะอยู่นะ 90,000 แล้วเนี่ย โอเคเราตัดภาพเลยดีกว่าไปตอนนี้เราใกล้แพ้ <laughs> มันจะได้คลิปจะได้ไม่ยาว โอ้ทุกคน wave ที่39ขอ wave 40เถอะทุกคน 40 <laughs> นะขอร้อง please please ขอ40ขอ40นะ40 40ขอ40ไม่ไม่ไม่ขอร้องขอร้องอย่าพึ่งอย่าพึ่ง39จบ ไม่ ได้ damage ประมาณ1 ล้านกว่าๆนะครับถามว่าเยอะไหมคือก็โอเคนะสำหรับพวกช่วงแรกๆปกติก็จะ damage หลักหมื่นนะถ้ายังมีตัวอะไรที่ไม่ดีมากเพราะพวกตัว3ดาวเฉยๆนะ แต่ว่ายังดีที่เรามีฮอกใช้ตัวเหี่ยวที่เพิ่งได้มาจาก part ที่แล้วนั่นเองนะครับ คลิปครั้งนี้อาจจะสั้นกว่าครั้งที่แล้วก็ยาวกว่านี้นิดนึง ตอนนี้โกโจเทพเจ้าโกโจขายอยู่ นี่ เรามารับกันเลยดีกว่านะทุกคน นี่ ปึ้งปึ้ง15 20 25 30 35ปึ้งเห็นไหมเราก็ได้เพชรเพิ่มมาเยอะเลยครับเอามาดูตรง damage บ้าง อันนี้ ปึ้ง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  นี่เราได้เพชรมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับโอเค ความจริงคลิปนี้มันก็มีแค่นี้เองนะครับทุกคนเพราะว่า แต่ว่าสิ่งต่อไปก็คือว่าการที่เราคือตัวละครที่ดีเนี่ยค่อนข้างจำเป็นนะครับในการ ทำเลยนะครับผม ตัวละครที่ดีเนี่ยถือว่าจำเป็นนะครับ ซึ่งการที่เราจะได้ตัวละครที่ดีเราก็ต้องมีเพชรนะครับซึ่งเพชรนี่ครับ free gem coin เราสามารถมา ที่ free gem coin ได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมอาจจะไปเล่นนอกรอบนะครับผมก็คือเล่นให้ได้ โกคู5ดาวนะครับแต่ว่าผมยังไม่ evolution ให้ดูแล้วค่อยมา evolution part ที่4แล้วกันนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยแล้วก็ ให้ทุกคนเนี่ยเริ่มหาเพชรให้เพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับผม หาตัวละครดีๆ แต่ก็อย่าเพิ่งสุ่มจนหมดนะครับ ตอนนี้ตัวละครที่เราต้องการก็มีแค่เรียวโกะที่ยังจำเป็นอยู่ แล้วก็หา5ดาวดีสักตัวนึงอย่างเช่น ซาสึเกะนะครับผม เพราะซาสึเกะเนี่ยเป็นตัวเล่น story ที่ค่อนข้างดีInfinite Mode ก็ใช้ได้เลยนะครับ ดีกว่าเรียวโกะนั่นเองนะครับ ต่อไปก็โอเคเราก็เริ่มเดินสาย คลิปนี้เราก็เริ่มเดินสายการหาเพชรแล้วนะครับผม โอเคครับวันนี้เราขอไว้เพียงนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ช่องKeandeeProgameด้วยผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย